สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับเด้อ FC ทุกท่าน FC สุขุมทุกคนนะครับเนาะ กะมื้อนี้กับผมมีหยังหลายครับนี่ คลิป2ครับของเสี่ยดมครับ ขอลองอีกครับ มาขอลองอีกคลิป วังบายลองไปแล้วคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้มาขอลองอีก หลังที่เราพักจอดพักรถไปครับเพราะว่า คือจังหวะเนาะครับเนาะยานมันได้หลายนะจอดพักรถไปก่อน กลับมาลองอีก จัดให้ครับบ่เคยครับจัดให้ตลอด โอ้ แดงฟังไอ้ไฟ นี่ เป็นไงอ่ะ มันจะเป็นน้องบ่ครั้งนั้น เดี๋ยวเราสิมาถามเพิ่นเด้อครับเด้อว่า อัน ยังก็เจ้าพายุเจ้าพายุกับคันนี้ครับ คันใดสิจวดกว่ากันครับ แต่ว่าก็ขำๆนะครับเนาะเว้านัวหัวมวนครับเพราะว่าราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วนะแต่ว่าสิเฮาสิมาฟังเบิ่งว่า ส.อุดมวิจารณ์ศิลป์เพิ่นสิว่าจั่งใดนะ หาเพิ่นแบบว่าคันนั้นแจ่มกว่าเนาะผมก็สิได้ขายคันนี้ไปซื้อนะ โอ้ slow motion ครับ จักเห็นหยังอยู่บ่นี่ เสียงเงียบแฮงครับแม่ครู่นี่บ่ได้ยินเสียงเลยไหม เนี่ย <laughs> รถดำก็เริ่มงงนะแมคโครแล้วครับ แมคโครนี่หันหน้าหันหลังอยู่ โอ้ จัดไปครับ แม่นบ่ แกย่านแกย่าน คลิป2ครับ เดี๋ยวผมจะพามา ถามความรู้สึกเลยเหรอ ใกล้ๆ เปิดประตูครับเบิ่งสีหน้าคนขับว่าเพิ่นสิ เคร่งเครียดส่ำใดเนาะ เออ จักไปดีเลย เอ้ย เนี่ยเปิดประตูได้เลยครับขับรถไงเป็นบันไดไว้แล้วนะก็ว่าน่ะ มันเป็นบันไดไว้แล้วนะเห็นว่าน่ะเนี่ย โอ้ยเอา นี่เบิ่งสีหน้าครับนี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่ โอ
รถ 700,000เลยครับเนี่ยครับ
้ เออ อย่าสั่นดิล่ะ มือมันใหญ่บ่ โอ้บ่เคยมีโอ้เอาอันบ่เคยมีก็แล้วไปให้อภัย ให้อภัย เออฟังสาเด้อฟังสาบ่แม่นสางเด้นี่ ฟังสาโอ้ยเก่า มันบ่แม่นเก่าหลังนี่สิมาเก่าไปนี่พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งว่าเบิ่งว่า พุ่นน่ะพุ่นน่ะเสียประวัติเบิดขูดมาเลยขูดมาเลย เออ หันละหันละ เออ เฮ้ย ย่ำบอกหมู่นะ
75ครับ
สบายเนาะ
75ครับขายครับ
โอ้ นี่
เจอ YN2
เนี่ย ขับเองครับมันนี่แกอยากลองแห้งครับ ที่ห้องที่ไห้ครับอยากลองแห้ง อันขี่มอเตอร์ไซค์ไปขอปลาเราหุ่น เออ แมง จัดเต็มครับ โอ้ย โอ้เราขาคุณก็ได้ คุณ เออ นี่ก็ขับว่าท่านชินครับ ตั้งบุงกีตั้งหยังว่าท่านถือครับมันก็เลย รถมันก็เลยบ่จวดตักบ่ได้ตักได้บ่เต็มบุงกีครับว่าง่ายๆถ้าขับเป็นมันก็สิตักได้เต็มบุงกีนะครับเนาะ นี่ก็กำลังขับใหม่ครับเด็กน้อยหัดใหม่ครับว่าง่ายๆเด็กน้อยหัดใหม่ ว่าแต่ก่อนนั่นใส่แต่คำเว้าครับแต่ก่อน <laughs> กำลังปฏิบัติ <laughs> โอ้ บ่ไหวเลย ลองเบิ่งเอา มันจะได้ฮู้
ไปมันโอ้ยแม่
ฮะ เออ เนี่ยสั่งว่าถอยมาเป็นครูเลยเฮ้ย ถอยมาเป็นครูเลย บ่ทันใจบ่ทันใจว่าท่าน ไปไหน ฮะ ไอ้ ถามความรู้สึกเนี่ยมันกับไอ้เจ้าพายุไหมเป็นยังไง
เจ้าพายุ
ฮะ เจ้าพายุไหม
โอ้ อันนั้นก็ปุงกี้น้อยนั่นเต็ม
โอ้อ๋อเมื่อกี้หน่อยเนาะ
ปุงกี้ใหญ่
เอออย่าลำเอียงเนี่ย
บ่ได้บ่ได้
เออขั้นใดดีกว่ากัน
คันนั้นดีกว่า
โอ้ขั้นนั้นดีกว่า <laughs>
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
โอ้ย ตายแล้วเอา FC คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ FC
บ่ได้เครื่องคันนั้นเลยครับ
เออนี่แกบอกว่านี่จะได้ก็
บ่ได้เครื่องคันนั้น
บ่ได้เครื่องขั้นนั้น
เออเจ้าพายุดีกว่า
โอ้ตายเอาคอยปิดประตูแล้วท่าน บ่ผ่านบ่ผ่าน เพิ่นว่าบ่ได้ครึ่งคันนั้นครับ โอ้ย เอา เอฟซี ให้แสดงความคิดเห็นมาเลยครับเด้อ เสี่ยดม ส.อุดม วิจารณ์ศิลป์ครับว่าบ่ได้ครึ่งเจ้าพายุว่าซั่น คนละเรื่องเลยครับ กับคันนั้นบ่ คนละครึ่งเลยครับว่าซั่น บ่ผ่านคันนี้ ก็ เอ้า บ่เป็นหยังครับ รถเฮาก็ซื้อมาบ่แพงเนาะครับเนาะ ก็พอใช้ได้ หยอกๆ กันไปครับ คอมเมนต์มาเลยนี่ เพิ่นว่าไอ้ความคิดเห็นมาเลย เพิ่นว่าจั่งใดนี่ เพิ่นว่าบ่ผ่านเลยนี่ ขายซะบ่เฮา เนี่ย นิ่มแฮงครับ อยากเล่น 200 ครับ บ่มีหยังหลายครับนี่ เข้าท่าเลย แจ๋ว เนี่ย เตรียมนะครับ แค่นี้ครับ สบายสบาย เออ ตักก็เลยไหม เออ ตักเลย นั่นละ เออ มันต้องชี้ ชี้แล้วล่ะ แจ๋ว นี่ครับ ให้ขับเองเลย รอบสองมื้อนี้ จั่งจะได้ฮู้ เดี๋ยว เอา เอา บรรยากาศข้างล่างครับ เอาคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะ เอฟซีเนาะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อ ส.อุดมว่าบ่ผ่านครับคันนี้ ขายว่าซั่น เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวต้องลำลาไปก่อนครับเนาะ สวัสดีครับ